มึงคิดอ่านใดอยู่ กูรู้ทัน คิดสร้างสรรค์หรือคิดการผลาญแผ่นดิน ถ้ามึงรักภักดีพลีต่อชาติ มึงจะคลาดแคล้วภัยใดๆสิ้น ถ้ามึงชั่วเลวร้ายขายชาติกิน มึงจะสิ้นชีพม้วยด้วยดาบกู อยู่ในนี้ ผู้บังคับหน่วย ผู้บังคับกระทรวงทบวงกรม รวมถึงท่านนายกรัฐมนตรี พวกเรามีชีวิตเหลืออีกเท่าไหร่ ทั้งชีวิตตัวเรา ชีวิตการรับราชการ ทุกท่านครับ เรารู้สึกยังไงต่อแผ่นดินนี้ ถามตัวเองสิครับว่าเราใช้ชีวิตอยู่บนอะไร บางคนอาจจะบอกว่าอยู่บนพื้นดิน พื้นหิน พื้นไม้ พื้นปูน สนามคอนกรีต สนามหญ้า เรากำลังใช้ชีวิตอยู่บนซากเถ้าซากกระดูก ซากความเสียสละของบรรพชนในอดีต ที่ยอมสละเลือดเนื้อและชีวิตทับถมจนเป็นผืนดิน ให้เราได้มีชีวิตอยู่อย่างทุกวันนี้ ท่านรู้สึกยังไงต่อแผ่นดินนี้ครับ อยากเสียสละใช่ไหมครับ สิ่งที่ปิดกั้นความเสียสละของท่านคืออะไรครับ ความเห็นแก่ตัวใช่ไหมครับ วันนี้เราทั้งหมดจะก้าวข้ามความเห็นแก่ตัวกัน ลองมาดูเลยครับว่าวันนี้บรรพชนฝากความรู้สึกอะไรไว้ให้กับทุกท่านครับ อันอังคารสังขารของกูนี้ บัดนี้ผ่าน 400 ปี หามีไม่ ถึงตัวกูกายกูจะจากไป วิญญาณไสยังอยู่คู่แผ่นดิน ก็แผ่นดินผืนนี้หรือมิใช่ ที่กูสู้กู้ไว้ให้ลูกหลาน บัดนี้เหลนโหลนอยู่ซุกมานาน ถึงปราดปราณญาณยังอยู่คู่พวกมึง กูสู้กู้แผ่นดินไว้ให้อิสระ นำคนไทยสู่ชัยชนะ มิรู้สิ้น ปณิธานรักไว้ซึ่งแผ่นดิน มิลาเลือนลืมสิ้นแม้สิ้นปาน แผ่นดินผืนนี้มีความศักดิ์สิทธิ์ มันผู้ใดคิดมุ่งร้ายต้องตายสิ้น เหตุเพราะกูผู้กอบกู้กู้แผ่นดิน ยังดูแลตราบสิ้นชั่วกาลนาน กรุงศรีเคยคลุกคลีด้วยสีเลือด แผ่นดินเคยลุกเดือดเลือดโลมไหล แต่ไทยต้องคงนามความเป็นไทย แม้ไม่มีใครวิญญาณกูจะสู้เอง ขอลูกหลานไทยอย่าเหลิงไหลยามไร้ศึก จงสำนึกคุณกษัตริย์ ชาติ ศาสนา กูองค์ดำกำดาบปราบชีวา จึงรักษาสืบแคว้นแผ่นดินไทย ตลอดชนชีพกูต้องสู้รบ หมื่นแสนศพทหารกูสู้ถวาย ละเลงเลือดหลั่งรินจนสิ้นกาย ให้มึงได้อยู่เย็นเช่นทุกวัน กูเอาชีพแลกไทยให้มึงอยู่ กูหวงห่วงชาติกูอยู่บนสวรรค์ มึงคิดอ่านใดอยู่ กูรู้ทัน คิดสร้างสรรค์หรือคิดการผลาญแผ่นดิน ถ้ามึงรักภักดีพลีต่อชาติ มึงจะคลาดแคล้วภัยใดๆ สิ้น ถ้ามึงชั่วเลวร้ายขายชาติกิน มึงจะสิ้นชีพม้วยด้วยดาบกู